สายคิดว่าไม่มีร่ม
กางร่มให้นางหน่อย
ที่ปักตะไคร้
กางร่มให้ก่อนแล้วกัน
ไม่น่าไม่รู้ ว่าเดี๋ยวมันก็มา แรง
ฝั่งนี้เย็นนะพี่น้อย <laughs> ฝั่งนี้เย็นเว้ยไม่รู้เรื่องเลย
เราเลือกแล้ว
เราเลือกแล้วฝั่งนี้เน็ตยิ้มหวานอีดีมาก ฝั่งนี้เย็น
สวัสดีค่ะ
พี่รักก็แหละแต่ว่าพี่อยู่ตรงนี้ดีกว่า
เออเน็ตจริงๆคือพี่ก็รักเน็ตนะแต่พี่อยากอยู่ตรงนี้
ไม่เชื่อว่ะ
มา จริงๆอ่ะเรารักเน็ตมากนะแต่เราอยากอยู่ตรงนี้พี่หมอขยับมาหน่อยมาร้อนจริงๆเดี๋ยวหน้าขาวๆจะดำหมด
เออมันมืดนะเว้ยแสงไม่ได้
มืดก็ยอม
มืดก็ยอมแหละมันร้อน
เหมือนแบบส่องสปอตไลท์มาเฉพาะอยู่ยังไงไม่รู้อ่ะ
ที่มืดเพราะว่าเนทเอามือบังหน้าไงเนทเอามือ
บังหน้านี่เองถึงได้มืด
เออใช่
ฝั่งนู้นอากาศดีไหมคะฝั่งขวา
ไม่ถามตรงนี้บ้างล่ะ
รักทุกคนนะแต่รักตัวเองด้วย
พี่หลังก็กางให้แป๊บคนดีร่มนะก็กางให้แป๊บก่อนร่มน่ะ ร้อน
เต็มว่ะ
เน็ตไม่กางร่มสักแป๊บก่อนเหรอลูกอ่ะ
ตายคู่กับพี่หลังนะ
ตายกู้กับพี่หลังไม่เป็นไรดอกพี่หลังอะตายมานานแล้ว
นี่ต้องยืนหรือนั่งอ่ะ
เอาเลยลูก จริงจริงก็กางร่มได้นะไม่เป็นไรหรอก พี่นุ้ย ระวังโดนข้อหัวนะอยู่ตรงนั้นอ่ะ
พูดไป ทำไมไม่รวมๆกันอยู่นี่
บอกแล้วว่าร้อน พี่นี้ฝั่งนี้อากาศดีนะพี่มา พี่น้อยถ้าพี่น้อยจะเข้าร่มแล้วหน้าดำแล้วหน้าโดนแดดคืออะไรเหรอ เขาอุตส่าห์เบียดเข้าข้างในสุดให้แล้วเนี่ยยังไม่ตามกันอีก บอกไม่ขอหวยเผื่อพี่ด้วย
ทำยังไงนะ เจาะยังไงนะ เจาะทุกอันเหรอ
ใช่ใช่ลูกให้ปักให้ทุกอันเลย อันนั้นก็ปักข้างบนไหมไปปักในน้ำ ข้างบนก็เสียบได้ลูกเสียบลงไปให้มันได้หน่อยหนึ่ง
ใส่ในน้ำเลย
หรือไม่ก็ทีหลังก็ได้หนูปักอันง่ายๆก่อนลูกหนูปักมะม่วงก่อน
จะได้ดูดได้เลย
จ้ะ กลายเป็นน้ำแดงแน่ เสียบเลยลูกเสียบให้ครบทุกอันนั่นแหละ
โอ้ยเสียบมะม่วงมะม่วง
กล้วยสิ
เดี๋ยวมันเจาะมือนะปักขึ้นมา
ถูกไหมเนี่ย
กล้วยเสียบหลายๆอัน พี่เนทกล้วยเสียบหลายๆอันก็ได้
เสียบกล้วยไปเยอะจะได้กล้วยกล้วยอะไรจะได้กล้วยกล้วย มะม่วงเสียบด้วยจะได้มันๆวันนี้
มันอยู่แล้วไม่ต้องห่วง
สรุปว่า
สับปะรดเอาเยอะๆจะได้มีได้หลายตา
เขียวเสวยหรือเปล่า
เพราะว่าคือถ้าตาน้อยจะไม่เต็มคอนแต่ถ้าหลายๆตาเต็มคอน ถูกต้อง ถ้าแก้มังกรก็ดีวันนี้เราจะพังงาดเป็นมังกร
สามารถ
ปักแต่
หมดแล้วเหรอมีต้องไปอื่นดีไหม
ปักอะไรอีก
ปัก
มะม่วงยังไม่ได้เลย
นมไงนมปักนม
ฮะ
ยาย
แหลมแหลมลูกทะแยงทะแยง
จริงไม่ใช่
พี่เนททะแยงหน่อย
เขาไม่ได้
นมกล่อง
เออ
นมกล่องไม่ต้องก็ได้
ไม่ใช่เนี่ยเออ
นี่พระภูมิห้าเนาะ
พระพิฆเนศน่าจะเก้า
ก็องค์นี้
เก้าเก้าพระพรหม
พี่ชายต้องถ่ายสิ
นึกได้ว่ะ เอาไว้ไหนคะ นี่เหรอ
แขวนถึงไหมลูก ข้างซ้ายก็ได้ตรงพี่เต้อะเออตรงนี้ก็ได้ ถึงไหม
สูงเนี่ยสูงนะ
เออจ้าจ้าเนทสูงจ้ะ
ไม่สูง
สูงมากเลย
พี่เชื่อหมดแล้วเนี่ย
เออเนทพูดอะไรพี่เชื่อหมด
อันนู้น
ไป
เดี๋ยวนะขอจุดธูปก่อน
จ้ะเจอพี่เต้เต็มๆเลย
จ้า
เราที่ใช่ไหมคะ
จ้า
จ้า
มีแต่คนรักเนทดูดิหลบลงข้างในหมดเลย
เขาเคารพศาล เขาเคารพศาลกัน
เออคือพี่ก็รักเหมือนกันพี่ขอเอามุมนี้แล้วกัน จริงปะ ไม่เดินเลยใช่ไหมร้อนบ่ายมันร้อนมาก
ปักกันใช่ไหมคะเนี่ย
ถ้ากล้องก็ไม่เป็นไร สวยไงเพราะฝั่งนี้รู้ว่าฝั่งนั้นแสงมา แล้วไม่คิดเหรอว่าฝั่งนู้นก็เข้าเหมือนกัน เปลี่ยนมุมบ้างเว้ย เปลี่ยนมุมบ้างอ่ะมาอาศัยกับอ่ะ แรลลี่มาอย่างไวเลย นี่แหละอาศัยกับพี่ทิพย์นี่แหละนั่นไง
เออนี่แหละก็ยืมหลังมานี่แหละ ร้อนเลยไม่ไหว
ไม่ได้รายงานเดี๋ยวก็ตายจริง
ไม่ถนัดเดี๋ยวโอ้ขอเปลี่ยนมือหน่อย
แบบ กล้วยเสียบยังอะลูก
ไม่เสียบยังลูกกำลัง มัน ลำบากลำบนเหลือเกิน
ฝั่งนี้ไหมฝั่งนี้ไหมฝั่งนี้ไหมสุกๆหน่อย เหลืองๆหน่อย วันนี้ไม่ได้กินข้าวมาแน่เลย แรงไม่ค่อยมี เออ
พวงมาลัยลูก
จ้ะ โอเคไหม
เอาคือเรียบร้อยก่อน